ชมฮะพูดถึงการท่องเที่ยวเคนยาคนก็จะไปท่องเที่ยวป่ามาไซเนี่ยเป็นว่ากันว่าเป็นป่าที่ดีที่สุดที่หนึ่งในโลกเลยนะครับและถ้าไปในช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูการอพยพของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งภาพที่เราจะเห็นในภาพข่าวนี้นะฮะส่วนใหญ่เราจะเห็นในสารคดีนะแต่นักท่องเที่ยวบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
ขอไปดูด้วยตาตัวเองสักครั้งนี่มาแล้วพระเอกของเรื่อง ก็คือฝูงวิลเดอบีสครับท่านผู้ชมฮะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่วิลเดอบีสนะครับจะต้องอพยพนะฮะจากพื้นที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปอยู่ที่นี่เพื่อไปดูการอพยพเป็นจำนวนมากครับท่านผู้ชมฮะ การอพยพไม่ใช่ดูแค่ฝูงวิลเดอบีส เป็นพันๆหมื่นๆตัวมารวมตัวกันเท่านั้นนะฮะแต่ไฮไลท์ท่านผู้ชมฮะ ไฮไลท์อยู่ที่ฝูงวิลเดอบีสนับพันนับหมื่นตัวเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำครับท่านผู้ชมฮะ และมีพระเอกก็ต้องมีตัวร้ายเพื่อเพิ่มความระทึกใจ
อืม
ตามสารคดีเป็นยังไงฮะแม่น้ำจะต้องมีอะไร
จระเข้หรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
สัตว์ร้ายแห่งลุ่มน้ำเลย
ต้องมีจระเข้
โอ้โห
เพราะจระเข้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่านี่แหละเป็นช่วงที่พวกสัตว์บกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องข้ามแม่น้ำเพื่ออพยพไปหากินอีกพื้นที่หนึ่ง
อืม
จระเข้มันก็จะมารอเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นคนรออยู่บนรถจี๊ปนะฮะ
ค่ะมันอาจจะรู้ไงว่าทุกช่วงนี้ของปีเดี๋ยวจะมีเหยื่อมาแบบล็อตใหญ่มากันเป็น
ดู
หมื่นๆตัว
ใช่แบบจระเข้ก็บอกหวานเจี๊ยบเลยฮะ
ค่ะ
นี่จระเข้ก็ไปรอดักรออยู่ตรงนั้นนี่นะฮะตรงนี้คือเขตมาไซมารานะครับก็อยู่ใกล้เคียง กับทุ่งหญ้าอีกหลายจุดที่ อยู่ทางตอนเหนือของแทนซาเนียด้วยนะครับแล้วก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่สำคัญของนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวเคนยาด้วยครับ